สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม Garena FreeFire นะครับวันนี้เราจะมารีวิวกิจกรรมแล้วก็อัปเดตใหม่ของเกม Garena FreeFire ด้วยนะครับว่าวันนี้เนี่ย FreeFire มีอัปเดตอะไรบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ไปรับชมอัปเดตใหม่ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในเกม FreeFire กันดีกว่าครับกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับราชันเจ้าสังเวียนนะครับทุกคนกิจกรรมตัวนี้ก็เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะก็ภายในนี้เนี่ยจะมีของรางวัลให้เราแลกเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนครับใครที่อยากจะลองเล่นก็ลองเล่นได้นะโดยที่วิธีการเล่นมันก็ไม่ได้ยากหรอกนะครับเพียงแค่เรามีเพชรนะครับเพชรผมวิบวับวิบวับ <laughs> ก็ใช้เพชรนี่แหละหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าดวงดีหน่อยนะมันจะได้เป็นพวกชุดไปเลยนะแต่ว่าถ้าดวงซวยเนี่ยก็จะได้พวกโทเค็นเหรียญตัวนี้มาแล้วก็โทเค็นเหรียญนะไปแลกชุดแฟชั่นได้นั่นเองนะครับนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปสุ่มให้ดูจริงๆจังๆที่ Facebook Fanpage แล้วกันนะครับนะใครอยากดูจริงๆจังๆแบบสุ่มแบบเทพๆสุ่มแบบปุ๊บทีเดียวได้อะไรเงี้ยก็ไปติดตามรับชมได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับอันนี้ก็สุ่มให้ดูเล่นๆเฉยๆนะครับ เห็นไหมครับมันจะมี199 99 29แล้วก็9เพชรนะครับนะก็ถ้าเกิดว่าใครสุ่มอัน9เพชรแล้วมันดวงดีนะเว้ยพี่บอกเลยว่าโคตรสุดอะดวงเองโคตรดีนะครับทุกคนครับหรือว่าถ้าเกิดใครสุ่มเกลือเนี่ยนะครับก็สามารถเอาโทเค็นไปแลกได้นะครับโดยที่จะใช้ 1,200 โทเค็นในการแลกนะครับสำหรับชุด King นะครับผมนะ King of สังเวียนอะไรนี่แหละนะครับนะก็ใช้ 1,200 โทเค็นเลยนะเว้ยเอามาแลกอะโห สุดว่ะ อ่ะดูสิ ต้องออกแล้วแหละโอ้โหไม่ออกสักทีแล้วปะทูเอา29ไป มาโอ้โห30โทเค็นครับไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเราไปสุ่มจริงๆจังๆที่ Facebook Fanpage แล้วกันนะครับทุกคนนะใครอยากดูไลฟ์สดก็ไปดูได้ที่ Facebook Fanpage KTC Gamer มีจุดนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะ กิจกรรมตู้สุ่ม skin ปืนใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนครับเป็นตู้สุ่ม skin ปืน MP5 Champion Boxer นะครับอาวุธโลกใหม่แห่งสังเวียนเดือเอือดเอือดนะครับเป็น skin ปืน Legendary กระบอกแรกของ MP5 นั่นเองนะครับทุกคนครับก็เรียกได้ว่าเป็น skin ปืนที่ค่อนข้างที่จะสวยงามอร่ามแท้แลตะลึงเลยครับดูสิครับ โอ้โห คือต้องบอกเลยนะครับว่า MP5 เนี่ยนะครับนานๆทีจะมี skin ปืนเข้ามานะครับแล้วก็ นี่น่าจะเป็นกระบอกแรกเลยนะครับที่เป็น skin ปืนที่จัดอยู่ในหมวดหมู่ของ Legendary Skin นั่นเองนะครับทุกคนครับโอ้โห สุดยอดเลยครับนะใครที่อยากจะชอบอยากจะสุ่มอยากจะจับอยากจะจองก็มาจับมาจองได้เลยนะครับผมนะ stat ก็เป็น damage 2 magazine 1ความเร็ว reload -1นั่นเองนะครับความเร็ว reload เนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหาหรอกใส่แม็กทองเข้าไปมันก็โหลดไวแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะ สำหรับ skin ปืนใหม่ MP5 Champion นะครับ แต่รู้สึกเหมือนในนี้มันจะมีอันนี้ด้วยนะ M60 The Go แล้วก็ MP5 บัตรแบรดนะครับ สวยงาม เดี๋ยวต้องจัดแล้วใครอยากเห็นพี่สุ่มนะครับไปดูได้ที่ Facebook Fanpage นะครับตอนเช้ามี live stream สดนะครับทุกคนครับมาเจอกันได้ที่ Facebook Fanpage KTC Gamer มีจุดครับผมเอาละครับผมต่อมานะครับผมก็จะเป็นอัปเดตตู้สุ่ม Diamond Royale นั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นชุดแฟชั่นชุดใหม่ล่าสุดที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ในตู้สุ่ม Diamond Royale นั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็ได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่าเป็นในส่วนของทางด้านตู้สุ่มชุดนี้จริงๆนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมนะสำหรับ Diamond Royale ชุดถัดไปนั่นเองนะครับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับชื่อว่า Thrill Killer นะครับผมนะทุกคนครับเป็นชุดแฟชั่นชุดใหม่ล่าสุดของเกม Garena Free Fire ที่อยู่ในตู้ Diamond Royale นั่นเองนะครับทุกคนครับน่าจะเป็นตู้สุ่มตู้ต่อไปนั่นเองก็มีความเป็นไปได้นะครับผมทุกคนครับก็แฟชั่นทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะเราก็ได้หยิบยกมารีวิวให้ดูแล้วนั่นเองนะครับผมนะทุกคนครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับผมนะขอแจ้งล่วงหน้าสักนิดนึงนะครับผมนะก็สำหรับเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมนะพี่ได้พูดถึงเรื่องสิทธิ์ขั้นสูงไปนะครับผมนะก็ได้พูดผิดไปหลายเรื่องเลยนะครับผมนะเนื่องจากว่า October กับ December เนี่ยนะครับผมนะทุกคนครับขอโทษขอกราบประทานอภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนะ October คือเดือนตุลาคมนะครับผมนะแล้วก็ December คือเดือน ธันวาคมนะครับผมนะนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิทธิ์ขั้นสูงอียิปต์นะครับผมนะในเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับแล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงอีกอันนึงนะครับผมนะเป็นเดือนธันวาคมนะครับทุกคนครับอันนี้คืออียิปต์นะส่วนอันนี้ก็เป็นอันใหม่ล่าสุดนะครับที่จะมาในเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับนะก็ขอโทษด้วยละกันนะครับผมนะที่เมื่อวานนะครับนะ มากนะครับนะ <laughs> จำเดือนผิดนะครับผมนะ December เป็นเซตDecember October นะครับผมนะทุกคนครับเอาเป็นว่าสิทธิ์ขั้นสูงทั้ง2ตัวที่พี่รีวิวในคลิปนี้นะครับผมนะจะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงของเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนธันวาคมนั่นเองนะครับทุกคนครับ อียิปต์เนี่ยเป็นของเดือนตุลานะส่วนอันนี้คือเดือนธันวาคมนะครับ ต่อมานะครับผมนะจะเป็นในส่วนของหน้า skin ปืน XM8 นั่นเองนะครับผมนะอันนี้เนี่ยก็มีโมเดลแล้วก็รีวิวออกมาตัวเต็มครบทุกสีแล้วนะครับผมนะทุกคนครับสำหรับใครที่อยากรู้นะครับว่าสีแต่ละสีเนี่ยนะครับผมนะมันเป็นยังไงนะครับผมนะอันนี้ก็ได้หารีวิวแล้วก็อัปเดตมาให้ดูกันแล้วนะครับทั้งหมด4สีด้วยกันนะครับผมนะตอนนี้เนี่ยโมเดลปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเพียงแค่รอเวลาให้เข้ามาในตู้ EVO นั่นเองนะครับสำหรับ skin ปืน XM8 นะครับผมนะโอ้โหแต่รู้สึกว่าช่วงนี้นะครับผมนะทางเกม Garena Free Fire นะเขาจะอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะแล้วก็พวก skin ต่างๆเนี่ยมันเหมือนแบบไม่ใช่เกม Battle Royale อันนี้แล้วอ่ะทุกคน อาจจะเป็นผสมแนวแฟนตาซีเข้าไปอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อให้เกมมันดูแบบว่าทันสมัยมากขึ้นนะครับผมนะไม่ติดอยู่กับ skin ปืนเดิมๆอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ได้ทำการอัปเดต skin ปืน XM8 Evolution เข้ามานั่นเองนะครับนี่นะก็ใครอยากรู้คลิป stat ของปืนนะครับผมนะก็สามารถย้อนเข้าไปดูได้ที่ช่องนั่นเองนะครับนะมีบอกเรียบร้อย ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋านั่นเองนะ <coughs> กระเป๋าตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นกระเป๋าปีกนางฟ้านะครับผมนะกระเป๋าใหม่ล่าสุดของเกม Garena Free Fire เลยนะครับผมนะทุกคนครับนี่เลยนะโอ้โห เป็นกระเป๋าทั้ง3เลเวลนะครับผมนะทุกคนครับนี่เลยนะฮะโอ้โห ตั้งแต่เลเวล1เลเวล2เลเวล3เป็นต้นไปนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเลเวล3นะ ก็ค่อนข้างที่จะเท่พอสมควรนะครับแล้วก็เลเวล2นะครับเหมือนกำลังแบบจะสยายปีกนะครับแล้วก็เลเวล1คือปีกกำลังหุบอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมนะจะเป็นในส่วนของทางด้าน skin ปืน AK Dragon นะครับหรือว่า AK มังกรของจริงนะครับผมนะนี่คือมังกรของแท้และแน่นอนนะครับผมนะก็ อัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับผมนะเร็วๆนี้รอติดตามรับชมกันได้นะครับแล้วก็กระเป๋านะครับแล้วก็ skin ปืนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กระเป๋าที่เราใส่กันที่พี่ให้ดูเมื่อกี้นะครับผมนะก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นปืน AK นะครับ AK 47 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูนะ AK 47เดี๋ยวดูรีวิวกระเป๋าไปก่อนนะโอเค แล้วก็ skin ปืน AK 47 นะครับ จะเป็นประมาณนี้แหละรูปร่างตอนที่ถือเข้ามาในเกมนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวโมเดลนะครับเพื่อนครับ ก็เดี๋ยวรอดูตัวเต็มอีกทีนึงว่ามันจะสวยกว่านี้หรือเปล่านะครับอันนี้เป็นเพียงแค่โมเดลเฉยๆนะครับยังทำไม่เสร็จสักเท่าไหร่นะครับนี่เลยเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ปืน AK มังกรนะครับ แล้วก็สำหรับวิธีการได้รับนะครับผมนะไอ้เจ้าตัว AK มังกรตัวนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับนะแต่ว่าเราสามารถรู้ได้คร่าวๆว่าไอ้ตัวหินหรือว่าผลึกตัวนี้เนี่ยนะครับผมนะมันคือหินอัปเกรด skin ปืน AK47 นั่นเองนะครับผมนะทุกคนครับก็คืออันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นหินอัปเกรดของ AK47 นะเนี่ยเห็นไหมตามที่เขาได้เขียนไว้เลยนะครับเขาเขียนว่า Material Usado para Evo Skin da AK47 นะครับก็คือหินที่เอาไว้อัปเกรดที่จะต้องรับ skin ของ AK47 นั่นเองนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่เมื่อกี้นั่นเองนะที่เป็นสีฟ้าๆ AK ที่เป็นรูปมังกรนั่นแหละนะครับมันคือหินที่เอาไว้อัปเกรดปืน skin AK ให้มันเป็น ในส่วนของทางด้าน AK ที่มันเป็นรูปมังกรนั่นเองนะครับโอ้โหอัปเดตมันน่าสนใจมากเลยทุกคนพี่ก็เลยรีบหยิบยกประเด็นนี้มารีวิวเลยนะครับก็เราติดตามรับชมแล้วกันว่ามันจะเข้ามาตอนไหนนะครับผมนะทุกคนครับเอาละครับผมอัปเดตต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ map เกาะสวรรค์ 2.0 นั่นเองนะครับทุกคนครับอันนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของ Official หลักเลยนะครับผมนะของทางด้าน FreeFire นะครับผมนะเขาได้บอกมาว่าคุยกระโมงหรือว่าประกาศด่วนนะครับผมนะใครที่ถามหาเกี่ยวกับเกาะสวรรค์ 2.0 ไม่ต้องห่วงแน่นอนมันจะมาถึงเร็วๆนี้รอติดตามรับชมได้นะครับผมนะก็อันนี้เนี่ยนะครับผมนะเป็นอัปเดตหลักๆเลยนะครับผมนะของ map เกาะสวรรค์ที่พี่ได้หยิบยกมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะทำการ speed คลิปไปเรื่อยๆนะครับผมนะเพราะว่า map มันเยอะมากรายละเอียดมันใหญ่มันกว้างมากๆนะครับทุกคนนะใครที่อยากจะดูจริงๆเนี่ยนะครับก็แนะนำว่ารอดูตัวเต็มๆก็ได้หรือว่าไปดูได้ที่ช่อง KTC Gamer มีจุดนะคือช่องพี่ได้รีวิวไปแล้วแหละนะครับสำหรับ map เกาะสวรรค์นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเอา detail คร่าวๆทั้งหมดมาให้ดูเฉยๆนะครับถ้าเกิด รีวิวทั้งหมดเลยเนี่ยเกรงว่ามันจะใช้ระยะเวลานานนะครับเพราะว่ารีวิวยังไงก็ไม่หมดนะครับผมนะคลิปนี้ถ้าเกิดรีวิว map เกาะสวรรค์เต็มๆเนี่ยที่มันมาใน 2.0 น่ะคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับหรือไม่ก็ประมาณ 20-30 นาทีเลยนะกว่าจะรีวิวแต่ละจุดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลย รีวิวให้ดูบางส่วนบางช่องบางจุดที่เราควรจะรู้ไว้นะครับว่ามันเป็นอะไรนั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะครับผมนะส่วนใครอยากดูรีวิวตัวเต็มๆก็ไปดูได้ที่ช่อง KTC Gamer มีจุดนะครับผมนะทุกคนครับก็ได้ทำรีวิวและอัปเดตไว้แล้วนะครับหรือไม่ก็ ลองค้นหาไปดูนะครับผมนะว่า map ใหม่เกาะสวรรค์ 2.0 ก็จะเจอคลิปของพี่ KTC ขึ้นมาเป็นอันดับแรกเลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตใหม่เกาะสวรรค์ 2.0 นะครับก็รอติดตามรับชมได้ในอัปเดตตัวเต็มเร็วๆนี้นะครับบอกได้เลยว่าอัปเดตใหม่ใช้ไรกว่าเดิมแน่นอนสำหรับเกาะสวรรค์ 2.0 นะครับทุกคนครับเอาละครับผมทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมนะมีใครชื่นชอบอัปเดตตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับนะถ้าเกิดใครชื่นชอบอัปเดตตัวไหนพิเศษเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนครับไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย